ผมเป็นคนที่มีความกตัญญู ผมถือว่าพี่น้อง มีบุญคุณกับผมไม่เคยลืมผม ผมกลับมาแล้วก็ต้องชดใช้หนี้ ด้วยความแสดงความกตัญญูในการช่วยเหลือให้บ้านเมืองดีขึ้น รู้ว่าพี่น้องลำบากหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดจริงไหมครับ ยาเสพติดแต่ที่นี่รู้สึกที่นี่กับธาตุพนมต่างกันนะ ที่นี่ยาเสพติดน้อย เพราะว่าเสียงไม่ดังเลยเนี่ย ยาเสพติดเยอะไหมเนี่ย พี่น้องอย่าลืมกลับไปบอก พ่อค้ายาแถวบ้านนะ บอกว่าทักษิณกลับมาแล้ว นี่ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีเลิกเถอะ เลิกอาชีพขายยาเถอะทักษิณเอาตายเลยนะ บอกด้วยว่าผมไม่ค่อยชอบ พ่อค้าขายยานี่ไม่ใช่ไม่ชอบเกลียดด้วย เพราะนั้นอยากให้รักกันก็เลิกอาชีพนี้ซะ คืนลูกหลานให้พี่น้องดีกว่า วันนี้หลายที่ พี่น้องก็ หลอนเพราะว่าเด็กติดยา แต่วันนี้อย่างกับว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเบาบางขึ้นมาหน่อย เบาบางป่ะหรือยังหนักอยู่ หนักอยู่ มันอยู่ติดโขงอ่ะ คือยาเสพติด ยุคนี้ กับยุคก่อนไม่เหมือนกัน พ่อค้ารายใหญ่ ในประเทศไทยมีน้อยกว่าสมัยก่อน สมัยนี้ พวกพ่อค้าขายส่ง อยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ฝั่งพม่า แล้วก็หนีมาลาว เป็นหลัก แล้วก็มีพ่อค้าที่กระจายในประเทศไทย ก็มีทั้งข้าราชการด้วย มีทั้งพ่อค้า บ้างแต่ว่ารายย่อยเป็นส่วนใหญ่เป็นคนเดินยา ตอนนี้ปราบไม่ยากอะ ปราบไม่ยากเพราะฉะนั้นสิ้นปีนี้ เอายาเสพติดให้เกลี้ยงเลยนะ